Wealth Q and A วันนี้นะคะจะพามาดูความแตกต่างค่ะระหว่างมาตรการกำกับการซื้อขายหลักทรัพย์แบบเดิมกับแบบใหม่นะคะว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้าง ปกติแล้วนะคะผู้ลงทุนเนี่ยนะคะก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่าหุ้นติด Cashbalance บ้างนะคะหรือไม่ก็ห้าม Net Settlement บ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะเรียกรวมกันว่ามาตรการกำกับการซื้อขายหลักทรัพย์ค่ะ แล้วมาตรการเหล่านี้นะคะมีความสำคัญอย่างไรมีไว้ทำไมนะคะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันค่ะ แน่นอนค่ะว่าในตลาดหุ้นย่อมมีทั้งการลงทุนและการเก็งกำไรนะคะหุ้นบางตัวเนี่ยมีการเคลื่อนไหวของราคาที่ผันผวนมาก ผันผวนขนาดที่เรียกว่าผิดไปจากสถานการณ์ปกติมากทีเดียวค่ะ ขึ้นแรงลงแรงโดยไม่มีปัจจัยพื้นฐานมารองรับนะคะ ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆว่าเป็นหุ้นซิ่ง เจ้าลากเจ้าทุบเมาติดดอยบ้างนะคะ ซึ่งเคสเหล่านี้สร้างความเสียหายให้กับนักลงทุนไม่น้อยทีเดียวค่ะ ตลาดทรัพย์นะคะจึงมีมาตรการกำกับดูแลหลายมาตรการทีเดียวนะคะเพื่อส่งเสริมให้เกิดการซื้อขายที่เป็นธรรมค่ะ อย่างเช่นนะคะเตือนบริษัทสมาชิกนะคะหรือว่าที่นักลงทุนเรียกกันว่าโบรกเกอร์กรณีที่พบการส่งคำสั่งที่ไม่เหมาะสมกระทบต่อสภาพการซื้อขาย หรือเตือนแล้วก็ให้ความรู้นักลงทุนนะคะอย่างเช่นให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยชี้แจงข้อมูลหรือการออก SET Statement เตือนนักลงทุนโดยตลาดหลักทรัพย์ รวมไปถึงการเพิ่มเงื่อนไขในการซื้อขายบางประการนะคะอย่างเช่นให้ซื้อด้วยเงินสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าการห้าม short selling เป็นต้นค่ะ โดยตลาดหลักทรัพย์มีการทบทวนมาตรการอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะการซื้อขายที่เปลี่ยนแปลงไปและได้มาตรฐานสากลค่ะ ล่าสุดเองนะคะทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะก็ได้ยกระดับหนึ่งมาตรการดูแลนะคะที่คนส่วนมากมักจะคุ้นเคยหรือว่าเรียกกันว่า Cashbalance นะคะซึ่งได้ผ่านการรับฟังความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องและผ่านความเห็นชอบจากทางคณะกรรมการกลตเรียบร้อยแล้วนะคะและมีผลใช้บังคับในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะมาตรการดังกล่าวนะคะวัตถุประสงค์หลักเลยก็เพื่อป้องกันความเสี่ยงรวมถึงเตือนนักลงทุนค่ะให้ระมัดระวังการซื้อขายกรณีที่พบว่าสภาพการซื้อขายของหลักทรัพย์ใดๆเนี่ยปรับตัวขึ้นโดยไม่มีปัจจัยรองรับนะคะซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์จะประกาศรายชื่อหลักทรัพย์ดังกล่าวและกำหนดเงื่อนไขการซื้อขายซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามระดับตามความเข้มข้นของมาตรการค่ะสำหรับมาตรการกำกับการซื้อขายหลักทรัพย์แบบเดิมและแบบใหม่ต่างกันอย่างไรนะคะเรามีตารางเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะคะทั้งแบบเดิมและแบบใหม่ค่ะมาดูมาตรการเดิมกันก่อนนะคะมาตรการระดับที่หนึ่งค่ะให้ซื้อด้วยการวางเงินสด หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนซื้อนะคะ โดยที่เรียกว่าเป็นบัญชี Cashbalance ซึ่งมาตรการใหม่เนี่ยนะคะ แบบแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่มีเพิ่มเติมคือห้ามนำหลักทรัพย์ที่กำหนดมาคำนวณเป็นวงเงินซื้อขายด้วย ส่วนมาตรการระดับที่สองนะคะ ให้ซื้อด้วยการวางเงินสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนซื้อ และห้ามนำหลักทรัพย์ที่กำหนดมาคำนวณเป็นวงเงินซื้อขายค่ะ ซึ่งมาตรการระดับที่สองแบบใหม่ สองส่วนแรกเหมือนเดิมแต่เพิ่มค่ะ คือเพิ่มห้าม Net Settlement ไปด้วยนะคะส่วนมาตรการระดับสามแบบใหม่นะคะ อย่างแรกเลยคือห้ามซื้อขายชั่วคราว หนึ่ง วันทำการหรือว่า เอส พี เฉพาะวันแรกนะคะ และเมื่ออนุญาตให้ซื้อขายแล้วมาตรการก็จะกลับไปเป็นมาตรการระดับสามแบบเดิม ก็คือให้ซื้อด้วยการวางเงินสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนซื้อ ห้ามนำหลักทรัพย์ที่กำหนดมาคำนวณเป็นวงเงินซื้อขายและห้าม Net Settlement นั่นเองค่ะทั้งนี้มาตรการในแต่ละระดับนะคะ จะมีระยะเวลาเริ่มต้นจนถึงวันสิ้นสุดครั้งละ สาม สัปดาห์ค่ะ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์นั้นสามารถพิจารณาขยายหรือว่ายกระดับมาตรการได้ค่ะ ถ้าพบว่าสภาพการซื้อขายยังคงผิดปกติอยู่จะเห็นได้นะคะว่ามาตรการทุกระดับนั้นจะถูกปรับให้เข้มงวดขึ้นกว่าเดิมนะคะ และเพิ่มมาตรการหยุดพักการซื้อขายชั่วคราว หนึ่ง วันทำการด้วย ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการระดับสูงสุดค่ะ และสอดคล้องกับตลาดหลักทรัพย์อื่นในภูมิภาคอย่างเช่นเกาหลีใต้และไต้หวันค่ะคำถามต่อมานะคะ คือนักลงทุนนะคะจะรู้ได้อย่างไรว่าหุ้นตัวไหนเข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขายบ้าง นักลงทุนยังสามารถเข้าไปเช็คได้ด้วยค่ะว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขาย โดยสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ แล้วไปเลือกเมนูหลักทรัพย์ที่เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขาย ก็จะเจอรายชื่อหุ้นที่เข้าข่ายมาตรการทั้งสามระดับเลยค่ะมาตรการกำกับการซื้อขายนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนให้กับผู้ลงทุนนะคะ ให้มีความระมัดระวังก่อนจะตัดสินใจซื้อขายหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวอย่างร้อนแรงนะคะ อย่างไรก็ตามนักลงทุนควรดูปัจจัยพื้นฐานการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นรวมถึงความเสี่ยงด้วยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขายหุ้นทุกครั้งต้องศึกษาข้อมูลก่อนค่ะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงและข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ